ครับ และก็นี่เป็นอีกแปลงนะครับสำหรับคลอง30ตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้ จะมีเนื้อที่ขนาด 2 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา ตารางวาละ 4,500 นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโดมสำหรับปลูกผักปลูกเมลอนตอนนี้ ทางแปลงได้ลง เมลอน เหลืออยู่ 2 แปลงนะครับ แล้วก็มีระบบน้ำพร้อมเก็บผลผลิตได้แล้วไปนะครับ <coughs> แล้วข้างหน้าก็จะมีบ่อสำหรับเอาน้ำขึ้นไปรดทำการเกษตรนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามา บริหารงานหรือจะปลูกผักออร์แกนิก หรือจะทำสวนเกษตรนะครับ สามารถเข้ามาพัฒนาต่อได้เลย ด้านหลังก็จะเป็นบึงบัว เหมือนกับแปลงอื่นๆนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศ จะพาไปดูอีกรอบหนึ่งสำหรับท้ายแปลงที่ติดกับบึงบัว โดมเมลอน จะแปลงนี้จะได้ทั้งหมด7โดมนะครับ สามารถ มาเพาะปลูกหรือมาทำการเกษตรต่อได้ ถ้าลูกค้าไม่มีเวลามาดูแล เราก็จะมีทีมงานที่จะพร้อมที่จะคอยดูแลให้ท่านนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดจะช่วยดูแลยังไง เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกที นะครับ หลังจากดูหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี้จะพามาชมนะครับ ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ จะมี บึงบัวสาธารณะนะครับ ติดได้ทุกแปลงนะครับสายด้านหลังของแปลงที่ดินทุกแปลงนะครับ ติดบึงบัวสาธารณะนะครับ เป็นบึงบัวธรรมชาตินะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ เรายกให้เป็นสาธารณะนะครับ มีสิทธิ์ ใช้พื้นที่ได้ ร่วมกันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจแปลงที่ดินนะครับ หรือจะนัด สอบถามหรือนัดเข้าชมแปลงที่ดินนะครับ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ 0820963386 หรือ 0806161806 ครับ ขอบคุณครับ